ถ่ายวิดีโออัดไปเลย จะกินบ่เห็นดอกนางนอนนั่นเห็นแล้วไอ้เขียว
นี่บ่หัว
เออนั่นพี่น้อง
เออ
ใช่ใช่
นี่ไหม
เออนั่นนั่นหัวเออนั่นบ่ทำนางนอน
เนี่ย
เออนั่นนั่นนั่นหัวไอ้เขียว เออคืออยู่แล้วเนาะ
อีสานก็เก็บภาษา
พี่น้องมาเบิ่ง นี่แหละเขาเอิ้นหยังก่อน
เขานะทำนางนอน
แมนอยู่บ่
แมนแมน
มันแมนอยู่บ่นั่นนั่นไอ้กะซี่ข้างนอกน่ะ
แมนตอนนี้นี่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 อันนี้
บ่แม่นนี่นี่ซี่ทั้งหน้าทั้งหน้ามือซี่เออ ไม่ใช่ว่า กล้องกระดังพี่ กล้องกระดังพี่เขียว ชี้ชี้ เออนั่นพี่น้องทำนางนอน
โอ้
กล่อง
นางน้ำมันสั่นสั่นดังคือโดกเนี่ยพุ่นอ่ะ
คุณน่ะนั่นบอก
พุ่น
กล่อง
หูดัง
นั่นหนังเพิ่นแต่
กล่องกันไง
เอ
น้ำแดงนั่น
กล่องกันไงเขียว
อ
แมน
ท้องกระใจ
กล่องกัน
ขี้โพแตกซะกินหลายหลายพุ่นอ่ะ
เออนั่นแหละบ่หูดังไอ้เขียวบ่หูดัง
นี่ว่านี่ดังเพิ่นนี่ดังเพิ่น
เอ้ยนั่นทำนางนอน
สีดังกล่องไง
ใส่ละใส่มือใส่มือ
เออสีทั้งกล้องเออ
ใส่ละ ใส่ละ
ไม่โดนมือ จากมือ
นี่ดังเพิ่นนี่ดัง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 นี่ดัง
เออนั่นหัวนั่นเพิ่นนอนอยู่หันนั่นบ่
นี่หัวเพิ่น
เออนั่น
อันนี้ท้องขี้โพ
พูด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 เธอทักพี่ดีเออพูดอ่ะ
อ่ะของเขาเขา
อืม
อ่านก็บอกเขา
นั่นไอ้เขียวมึงเห็นเห็นชัดนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น้ำบ่ท้องเพิ่น อ้างล่างเงินบ่
ไว้นะ
ท้องจะได้มันคนละ
เอาบอกตำนานให้เขาเจ้าฟังเลยว่าเป็นหยังได
สา
ฮะ
มัน
จังใดคือ
มันคนละเข่าด้วยเหรอกับท้อง
ก็นั่นล่ะกับคนละเขานั่นล่ะนี่ล่ะตำนานทำนางนอน
เว้าตำนานให้เพิ่นฟังแหน่ว่าเป็นหยังเพิ่นคือได้มานอนแบบนี้นะ
เออ
โดยตรงโดยตรง
แล้วก็ ฮะ
เป็นหยังเพิ่นคือได้มานอนแบบ
เพิ่นกั้นใจตายผู้ผู้เว้าเพิ่นมีสาวมีอันเมียน้อย เพิ่นตอมใจตาย
บ่ บ่แม่น
มันแมนอยู่บ่นี่เออ
แมนแมนแมน
ประวัติของเพิ่นเพิ่น
ประวัติเด้
เป็นหยังเพิ่นคือได้นอน
เหลือกับพาเพิ่นน่ะก็เพิ่นสินอนตอมใจตายน่ะผัวเพิ่นไม่มีเมียน้อย
นี่บ่ประวัติทำนางนอน
เพิ่นเป็นทหาร
แมน
เออ
เอา